สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ขออนุญาตพูดภาษากลางครับผม เดี๋ยวจะพามาดูเส้าครับผม จะพามาดูเส้า10 เมตร และก็12 เมตรครับพี่น้องวันนี้ ทางร้านบอกว่าของมาแล้วนะครับนะ คือ FC พี่น้องเราถามเข้ามาเยอะครับผม ผมก็เลยถามมาทางร้านทางร้านบอกว่ามีของแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับพี่น้องว่าจะมียังไงนะครับนะ เฮียครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเฮียร้านอนันต์นะครับ
ครับ
ของมาแล้วนะเฮียเนาะ
เปิดแมสไหมเปิดแมสไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้องนะของมาแล้วเนี่ยของอยู่นี่เลย
ครับผม ครับผมนี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ที่ถามมานะครับเนาะ
อืม
ครับมีอันนี้10 เมตรครับผม อันนี้12 เมตร12 เมตรก็เหลือเยอะอยู่ใช่ไหมครับเฮีย
โอ้ยอันนี้อยู่แค่หน้าร้านข้างในยังมีอีก
ครับ ข้างในมีอีกเนาะเฮียเนาะ
มีอีกนี่เดี๋ยว
ครับ
ดู
เอาครับพี่น้อง ตามไปดูเลยครับผม นี่ครับเอาให้
ยังไม่รวม
ครับเอาให้สาใจไปเลยนะ
ข้างบนร้านนะ
เอาให้สาใจไปเลยครับเนี่ย 12 เมตรครับ
ใช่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 
มันบอก
ต่อนกเลย
เขา อันนี้บอกว่าต่อนกครับพี่น้องต่อนกเลย
อื ม เป็น
ครับ
รุ่นทำตามสั่งของ
ของคนต่อนก
ใช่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  ยังแจ่มเลย
ครับมันทนไฟได้หรือเปล่าน้อย
อ๋อทนไฟใช่ไหม
น้อยเฮีย ครับ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ทนไฟใช่ไหม เขาทดลองแล้วใช่ไหมครับ
test แล้ว test แล้ว test แล้ว test แล้ว
พี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่พี่น้องครับผม ดูครับ ดูครับพี่น้อง
ไม่มี
ดูครับนี่ครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
นี่ครับ นี่ครับผม
เรื่องฟืนไฟรับประกัน test หมดแล้วนี่
ครับผมนี่ ครับผม
ผ้าใส่ไฟ
นี่ครับแต่ว่า
ไม่มีไฟไม่นำไฟ
มันก็เป็นไฟเบอร์นะครับเนาะเป็นไฟเบอร์
ไฟเบอร์ เหมือนสีเขียวรุ่นเก่าแต่ตัวเนี้ย
ครับเหมือนสีเขียวรุ่นเก่า
ทำมาสำหรับ พวกอาจารย์ที่ต่อนกเลย
ต่
เน้นเน้นเลย
อนกพี่น้องครับต่อนก
เน้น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 นี่
ต่อนกอันนี้10 เมตรครับผมนี่ 12 เมตรมาแล้วครับผมของมีแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ดูนี่เด้งไม่หยุดเลย
นะครับ
ลายเด้งไม่ไอเฟส เด้งไม่หยุดเลยเนี่ยส่งจริงไหมเนี่ยส่งจริงเนี่ยเห็นไหม
ครับนี่ครับผม
ของถึงแล้วครับ
คื อผมอยากให้พี่น้องที่ถามมานะครับ
มั่นใจได้มั่นใจได้เนี่ย
ที่ถามมาแล้วก็เป็น FC ผมเนี่ยนะครับอยาก
ส่งจริงร้านนี้ไม่ต้องกลัวส่งจริงเนี่ย
ครับผม
สวยมากพี่
คือเฮียเขาส่งนะครับเฮียส่ง
นี่ผมไม่ได้
ครับ
นั่นโม้นี่
ครับ
ในเมสเซจเนี่ยฮะสวยไหม
ครับผม ครับ
สวยมากพี่เนี่ยได้รับแล้วเนี่ย
ครับ ครับ นี่แหละครับเฮียที่ผมมาทำคลิปวันนี้ก็คือ FC ผม ก็ถามหา
เยี่ยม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 
นะครับถามว่า เจษฎาไอ้เศร้า12 เมตรมาได้ยังพอดีวันก่อนผมก็คุยกับเก๋ว่าเก๋ครับ FC ถามมาเยอะมากเลยนะครับผมก็เลยนี่ครับผมพี่น้องเข้ามาตามคำขอครับวันนี้
จัดให้จัดให้เลยเฮียจัดให้ไม่ต้องกลัวมีอีกเยอะ
ครับ แล้ว ครับ ครับ
อยู่ข้างบนน่ะอีกเยอะ
ครับผม
แล้วสำคัญเลยนะครับ เนี่ยต่อนกเนี่ยนะ
ครับผม
ผมบอกเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้มีผมคนเดียว
ผมก็ว่าอยู่ที่
มีผมคนเดียว
งวดแรกๆงวด่แรกๆที่ว่า
ใช ใช่แล้วนี่
นะครับนี่ต่อนกครับพี่น้องเมื่อก่อนมัน
เอาพูดว่าสีเขียวตัวเก่าดีกว่า
นะครับ
นี่เปิดไฟ
แข็งไหมเฮียแข็งไหมแข็งไหม
แฟลช ดู
ดูครับผม พี่น้อง12 เมตร
12 เมตรเดี๋ยวดู10
ครับ
เมตรเดี๋ยวดู10 เมตร
นี่ คือได้ถอดออกไหมเฮีย
ไม่ต้องถอด
โอ้ครับผม
รุ่นนี้ไม่ต้องถอดชักเต็ม10 เมตรก็คือ10 เมตร
10 เมตรก็คือ10 เมตรครับพี่น้อง
แล้วเดี๋ยวดูสีเขียวรุ่นเก่าผมมีตัวอย่าง
ครับ
เราอย่าไปพูดนะว่ายี่ห้ออะไรแต่บอกว่าเป็นสีเขียวรุ่นเก่าที่ว่า
ครับผม
ดังๆในตลาด
ครับผมครับผมครับผม
เดี๋ยวลองเปรียบเทียบเดี๋ยวลองเปรียบเทียบ
เนาะไม่เป็นไรนะครับผม อันนี้คือรุ่นเก่าครับพี่น้อง
รุ่นเก่าสีเขียวรุ่นเก่าที่ว่าขายดิบขายดีอ่ะ
ครับมันจะมีชักมันจะมี่เอาปลายออกด้วยครับนะครับเฮีย
ใช ใช่ใช่ใช่
จะมีเอาปลายออกอยู่2 เมตร
ใช่
นะครับแต่ว่ารุ่นนี้
ใช่
ที่เอามาใหม่นะครับ ไม่ได้ดึงปลายออกครับพี่น้องไม่ได้ดึงปลายออก
นี่ ใช่
เอาครับให้เฮียแกดูให้เฮียดูให้ทำให้ดูชัดๆครับผมนี่ครับผมโอ้12
ชัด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 ทำได้ทำได้ เรา
เมตรเฮ้ยผมจะมาซื้อสักอันอยู่เนี่ย
วันนี้มันจะต้อง ให้มันเห็นกัน
ครับ
จะไปเลยนะ
ครับผม
ว่า ของที่ทำมาสำหรับ
ต่อนก
พวกอาจารย์เลยอ่ะ มันจะต้อง
<laughs> อาจารย์
แน่นอนมันจะต้องแน่นอน
<laughs> นี่ครับผม
มันจะต้องแน่นอน
ก็นี่ครับโอ้มันสลักต่อนกเลย
ต้องแน่นอน อันนี้เดี๋ยวหันยี่ห้อปิดก่อนน่าเกลียด
ครับไม่เป็นไร
เดี๋ยว
นะครับ โอ้มีการทดลองแล้วใช่ไหมครับเฮีย
ทดลอง อันนี้วันนี้สดวันนี้สด ให้เห็นกันจะชัดๆไปเลย
ครับผม ก็นี่แหละครับที่ผมมาวันนี้ก็คืออยากให้
อันนี้ไม่มีเตรียมนะ
ครับ
นี่มาผมก็กำลังยุ่งอยู่
มาสดครับผม
สดไม่ได้มีการเตรียมไม่มีการเตรียมตัวกัน
มาสด ครับ แล้วผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านทางร้านครับผม
มาถึงเฮีย ใช่ใช่ใช่
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าผมก็อยากให้
อืม
FC ผม
อืม
ที่อยู่ใกล้ที่อยากได้นะครับก็มาเลือกซื้อเลือกหาเอาเองนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มาเลือกซื้อเลือกหาเอาเองหรือติดต่อทางร้านตรงๆเลยเนาะครับเฮียเนาะ
อืม อืมได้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 
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวเราก็จะลิงก์เบอร์โทรให้
อืม
นะครับ
เป็นผลดีกับ
แก เฮียแกบอกว่าแกส่งจริงครับ ดูที่อยู่ใน
ตรงจริงตรงจริง
อยู่ในแคทนั่นแหละครับอยู่
ตรงจริง
ในไลน์แคทนั่นแหละครับ
ไม่ต้องห่วงมีตัวอย่างเยอะแยะ
ครับผม นี่ครับพี่น้องรุ่นนี้10 เมตรครับผมนี้10 เมตร นี้12 เมตรแล้วก็ลังข้างในอีกนะครับ
อืม มี
นี่ครับลังข้างในอีกครับพี่น้อง นะครับนี้12 เมตรครับ เนาะพี่น้องหรืออาจารย์ท่านไหนนะครับ หรือมือใหม่เซียนใหม่ที่อยากจะได้นะครับเส้า12 เมตร ก็ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับว่า เฮียแกอาจจะรวมทั้งค่าส่งแล้วก็ค่าเช่า ไปในตัวเลยนะครับ ผมแค่ เป็นสื่อกลางนะครับเป็นสื่อกลางอยากให้พี่น้องเราได้เช่าไปใช้ นะครับว่าแต่ละท่านแต่ละอาจารย์นะครับ ที่ถามมาว่าเศร้ามาหรือยัง12 เมตร10 เมตรนะครับ มีไหมนะครับ ถ้าอยู่ใกล้นะครับก็มาเลือกซื้อเลือกหาเอานะครับถูกใจก็มาซื้อเอานะครับร้านก็อยู่สาย5ครับผมสาย5ปักหมุดร้านอนันต์นะครับ ตรงข้ามกับ สุรินทร์แมนชั่นนะครับ ตรงข้ามกับสุรินทร์แมนชั่น นะครับลองมาเลือกซื้อเอานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเฮียแกจะ
สาธิต
ดู
ให้ดู
ไอ้นี้นะครับ
นี่
ว่า
มาดูกันใกล้ๆมาดูกันใกล้ๆ
นะครับ ดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆนะครับ
อันนี้ตัวใหม่นะครับต่อนกอันนี้ 12เมตร
ครับผม ครับ
อันนี้10เมตร
ครับ
แล้วก็อันนี้สีเขียวยี่ห้อ
ครับผม
ดังแต่ก่อนยี่ห้อดังนะ เดี๋ยวดูความหนานะครับค่อยๆดูกัน
ครับ ดู
ลองดู
โอ้พี่น้องไอตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับดีความหนานะครับ อันนี้
เห็นไหมครับเปรียบเทียบ
ตัวใหม่นี้จะหนากว่านะครับพี่น้องนี่
ห่วงรัดก็หนานะครับ
ครับห่วงรัดข้อนะครับเขาเรียกห่วงรัดข้อนะครับระหว่างป้องนะครับ
ใช่ ใช่ หนา แน่นอันนี้แน่น
โอ้
แน่นแน่นแน่น
ชุดใหม่เนี่ยมีดีนะครับรุ่นใหม่นี่มีดีก็คือ12 เมตรก็ใช้ได้12 เมตรเลย
ใช่
10 เมตรก็ใช้ได้10 เมตรเลยนะครับแต่รุ่นเก่า
ใช่ใช่
จะมีการเอาออกอยู่2ข้อ
ใช่ใช่
นะครับอยู่เอาออกอยู่2 เมตรนะเฮียเนาะ
ใช่ใช่10ก็เหลือ8
10ก็เหลือ 8
อืม อืม
ก็10ก็เหลือ8 8ก็เหลือ 6 12 ก็เหลือ10 นะครับ
อืม ใช่ใช่ ใช่
เหมือนที่ผมซื้อไปตอนนั้น
ใช่ อันเนี้ยมันมีปัญหาอยู่อย่างตรงที่ว่าถ้าต่างจังหวัดบางคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเราซื้อ12ทำไมเราไม่ได้12 ถ้าเป็นตัวเก่านะ
ครับ ครับ ครับ
แต่อันนี้มาตอบโจทย์
เนาะ
12
นะครับ
พี่สามารถใช้ได้ถึง12เมตรเต็ม
ครับผม
รับประกันความแข็ง มีคลิปเทสทุกอย่างอันนี้10ก็สามารถใช้ได้เต็ม 10ไม่ต้องห่วง
ครับ ครับ แต่ว่าเขาบอกเวทอยู่ใช่ไหมเฮียบอก เวท
ล็อตนี้เป็นล็อตเร่งด่วนเวทพอดีเขายังติดไม่ทัน
ครับ
เดี๋ยววันมะรืนเขาจะบอก
ครับพี่น้องนี่ครับ
ตัวนี้จะเป็นเวท60ไม่ใช่40 60 ตัว
40 60
10เมตร
ตัวเก่ามัน30 50เนาะนะครับเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้จะเป็น40 60
ครับ
10เมตรนะ
ครับ
แล้วก็12เมตรก็จะเป็น50 70เดี๋ยวเขาจัดการทำ
ครับผม ครับผม
เรียบร้อยไม่ต้องห่วง
ครับ
อันนี้ความแข็งนี่คือมันแข็งมาอยู่แล้วเพียงแต่ขาดว่านั่นเท่านั้นเอง
เนี่ ยครับเฮียผมดู
สวยสวย
เนี่ยครับผมดูตรงนี้ตรง
สวยหนา
ตัวใหม่นี่หนากว่าโอ้ยผมจะมาเอา
หนาหนาหนา
10เมตรดีกว่า10 เมตรใช้ได้10 เมตรเลย
อาจารย์มาเอาไปได้เลยเนี่ยจริงๆรับประกัน
<laughs> นะครับ
อืม
สวยสวยพี่น้อง
อืม
นี่ครับถือไปต่อนกเลยแหละนี่
อื มนี่
<laughs> ก็ทำมาตอบโจทย์เลยเนาะครับเฮียเนาะ
ต่อนก ตอบโจทย์ทุกอย่างแก้ปัญหาจุดเก่าๆของคันรุ่นนี้แก้ปัญหา
ครับ ครับ
ออกมาเป็นรุ่นใหม่
แล้วก็มีการวัดไฟด้วยโอ
วัดไฟให้เรียบ้ร้อย
วัดไฟให้เรียบร้อยด้วยเนาะ
รับประกันไม่มีปัญหาเรื่องไฟ
<laughs>
ไหลมาตามคันหรือว่าไฟดูดคนไม่มีเพราะตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์อย่างหนา
ครับ แต่ก็ต้อง โอ้แต่ก็ต้องระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ
ก็อย่าประมาท
ครับผมเนาะ
ต้องอย่างประมาท
มัจจุราชไร้ตัวตนแต่ว่าถ้าขึ้นต้นไม้ขึ้นไปเลย
ใช่ใช่ โอ้ จะดูไหมเดี๋ยวผมจะชักให้ดู
<laughs> เอา
เปรียบเทียบกับตึกเอ้ามา
เอาเลยนะครับ สุดยอดเลยครับวันนี้เอาชัดๆไปเลยพี่น้องครับผม12 เมตรกับ10 เมตร
ให้ มัน จบในรุ่นของเราให้มันจบในรุ่นของเรา
ครับผม สุดยอดเลยครับวันนี้เฮียจะจัดให้เต็มเลย คราวก่อนนี้ผมมาหาเฮียเฮียแกไม่อยู่ครับ แกไม่อยู่แกก็เลยไม่ได้ชักให้ดูนะพี่น้องเนาะ
เอาเริ่มต้นที่10เมตรก่อนนะครับ
ครับเอา10 เมตรก่อน
เดี๋ยวผมจะไปชักให้ดู
10 เมตรก่อนนะครับ
เปรียบเทียบกับตัวตึก
นี่ ครับผม โอ้ชักเลยครับวันนี้ชักเลย นี่ครับเปรียบเทียบตึกนี้อยู่ประมาณ3ชั้นถึง4ชั้นครับพี่น้อง
นะ
นะครับ
แข็งครับเนี่ยสะบัดได้เลยแข็ง
นี่ นี่ เฮียเขย่าด้วยเนอะ
ได้
ขึ้นไปเขย่าเลย
แข็งแข็ง รับประกันรับประกัน
โอ้ 10 เมตรก็สูงครับพี่น้อง นี่ครับ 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 นี่ครับ
ขึ้นแบบแข็งๆครับไม่มีโอน
โอ้ผมอยากได้นะรุ่นใหม่
ตรงๆ10 เมตรครับเต็ม10 เมตร
โอ้10 เมตร ตึก3-4 ชั้นเลยนะเฮียนะ
ได้10 เมตรเต็ม
10 เมตรเต็ม
เดี๋ยวเรามาดู
ครับ
ตัว12 เมตรแล้วตัวเนี้ยไม่มีปัญหารูดไหลลงมาไม่มี แน่น
โอ้ มันดีกว่ารุ่นเก่าอยู่นะครับพี่น้อง ใช้ได้อยู่ นะครับก็มาดูครับพี่น้องก็มาดู เอา12 เมตรครับตอนนี้
ได้
ดูว่าโอ้ขนาด10 เมตรยังโอ้ยังจะถึงตึกเลย ตึกนี้ประมาณ4 ชั้นพี่น้อง4 ชั้นครับผม3 ชั้น3 ชั้นครับผม3 ชั้น 3 ชั้น ปึ๊บ
แข็งแรงไม่มีโอนเอ็น
ครับ ปั๊บ
ขึ้นแบบตึงๆตรงๆเลย
ครับพี่น้องนู่น โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องยอดตึกเลยครับ
2 เมตร
นู่นน่ะ นู่นนะครับยอดตึก <laughs> 12 เมตรโอ้ โอ้พอแล้วเฮีย
ขนาดมีลมนะ
เออ
มีลมนะเนี่ย สบายสบาย
โอ้ เอาลองดูครับพี่น้อง12 เมตรมาแล้วตามใจแล้วตอนนี้ ทั้ง10ทั้ง12ครับ ชักให้ดูเลย
อันนี้12ของแท้ไม่ต้องถอด
ครับ
12ก็คือ12 ว่าวซื่อๆอันนี้10
นะครับ
เมตรก็คือ10 เมตรไม่ต้องถอด
ครับ ครับ
ซื้อ10 เมตรต้องได้10 เมตรเต็ม
ครับถือ12 ก็ได้12
ซื้อ 12นี่
นี่
ซื้อ12ก็ต้องได้12 เมตรเต็ม
ก็ แข็งแข็งพี่น้องไฟ
ไม่แข็ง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 
เบอร์ได้แข็งครับผม
แข็งแข็งแข็ง
แข็งครับ
แข็งจริงครับไม่ต้องห่วง แข็งจริง
เอาครับพี่น้องเอาไปดูของอีกเดี๋ยวให้เฮียแกบอกเบอร์โทรเลยตอนนี้เข้าไปในร้านก่อนพี่น้อง
ได้
แข็งนะพี่น้องเนาะ
แข็งจริงครับบีบยังไม่ค่อยจับลมเลย
ครับ แข็งนะเฮียเนาะ
แข็งแข็งแข็ง
เอาครับของมีเยอะนะเฮียเนาะ
ครับ ถ้าเป็นเขียวเดิมเขานะ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร
ก็มีดีไหม
ครับผมนะ โอเคครับเฮียฝากเบอร์ได้เลยนะครับ
อ้าวฝากเบอร์ใช่ไหม
ฝากเบอร์
ก็ถ้าเป็นเบอร์เฮียนะ
ครับ
081
081
841
841
4105
4105นะครับ ผมก็จะขึ้นที่
เดี๋ยวนะ
ให้นะครับ081นี่ครับตามนี้เลยพี่น้อง ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเฮียเนาะ
อ่า
ครับคือ FC อยากได้หรืออาจารย์ท่านไหนที่อยากได้ก็ โทรมาที่ร้านได้เลยนะครับเฮียจัดส่งถึงที่นะครับถึงที่เลยนะเฮียเนาะ
อืม อืม ส่งด่วน
ดงด่วน
ส่งด่วนส่งด่วน
อยากได้ก็ นี่ครับตามนี้เลยที่อยู่ตามนี้ครับพี่น้อง
ใช่ใช่
ครับโอเคครับผมขอบคุณเฮียมากครับผม
คร
ยังัไงก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง Jassada Sangdee นะครับ
บ ใช่ อืม
ผมอยากให้ FC ผมอยากได้ใช้ครับแล้วก็ถามมาเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
อาจจะเป็นรุ่นใหม่ที่หนาขึ้น
อืม
นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะเฮียเนาะ
อืมครับครับ
อยากได้ก็ ส่งถึงที่
ครับ
ครับผมขอบคุณเฮียมากครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณ ทุกท่านด้วยนะคร
ับ คัรับสวัสดีครับ
บอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับติดตามคลิปหน้าครับผม
ครับ บ๊ายบาย ครับ